ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับพบกับผม Banzai นะฮะ ตอนนี้อยู่ในเกม Akemi Tan ใน part ที่ 4 นะครับผม จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ เราได้ผ่านบ้านอะไรก็ไม่รู้มา ซึ่งไม่รู้อะไรเลยนะ เกี่ยวกับบ้านนั้น แต่ก็รอดมาได้นะครับผมไป สู้กับไอหุ่นแดงมา ชิบหาย save ไหนวะเนี่ย อ่ะ ลองดู ถูกแล้ว แล้วก็มาโผล่ที่ป่าแห่งไหนก็ไม่รู้นะครับผม ก็นะ เป็นป่าข้างหมู่บ้านนี่หว่า ถ้าจะไม่ผิด โอ้ my god นี่มันที่เกิดเหตุ เดี๋ยวนะ ขอไปสำรวจอีกฝั่งก่อนแล้วกัน ตรงกลางเข้าไม่ได้นะ โดนปิด ตรงนี้มีจุด save ทำไมล่ะ ตรงนี้มันน่าจะเป็นทางออกไปที่หมู่บ้านนี่นะ มันมีความรู้สึกแปลกประหลาดบางอย่างที่มันแรงกล้ามาก ฉันไม่ควรไปมากกว่านี้อีกแล้ว ไปไหม เอาตรงๆนะ ถ้าไปอ่ะตายแน่ แต่ว่าอยากรู้อ่ะ <laughs> จะโดนอะไรนะ โอเค กูไม่น่ารอดละ ใครเขาซดอะไรอยู่เนาะ โอ้โห หยุดหยุดเถอะ หยุดทำเสียงแบบนั้นสักที กูต้องเดินขึ้นอีกไหมเนี่ย แต่ตัวเราเริ่มดำแล้วนะ กูโอเค ดำทั้งตัวแน่กูว่า ลาก่อนนะ อย่าจำกูก็พอ โอเค หายไปแล้วว่ะ อ้าว แอบผิดหวังนิดหน่อยแอบผิดหวังนิดหน่อย เถอะเอ๋ยไม่มีฉากตายเนี่ย ไอเราก็แบบ ชอบเห็นฉากแบบนี้ซะด้วยสิ โคตรแย่เลย มา กลับมาที่เกิดเหตุ เรากินไปใช่ไหม เข้าได้ปะ แต่ถ้าเราฝ่าฝืนกฎน่าจะ โดนหนักกว่าเดิมหรือเปล่าวะ ก็คือเราห้ามเข้าไปไม่ใช่เหรอ เนี่ย อ่ะ แต่ต้องลองดูอะ เข้าไม่ได้จริง ดอกไม้ขวางไม่ได้ อ้าว เอ๊ะ ชิบหายละ ค้อนทุบได้ไหม เดี๋ยวนะ ถ้าทุบนี่คือหนักกว่าเดิมเลยนะ โอเคไม่ได้ แต่กูต้องไปไหน หืม อันนี้ก็ไปไม่ได้ใช่ปะ จะใช้ค้อนทุบต่อไม้ไปได้ยังไง เอ๊ะ ไฟแช็ก เราคงเผาไม่ได้ใช่ไหม อ่ะลองดูลองดู เผาไม่ได้ ทุบ โน ที่เกาหลังยังเก็บไว้อยู่ เอาไว้ทำไมวะที่เกาหลัง ไม่น่าได้อยู่แล้วตรงเนี้ยชิบหายแล้วกู ผมต้องไปในเข้าพุ่มไม้ได้ปะ ไม่ใช่พุ่มไม้ เขาเรียกว่าอะไรพุ่มหญ้า ข้างทาง ไม่ได้เลย อันนี้ก็ไปไม่ได้อยู่ดีปะ เนี่ย สเตย์ หรือต้องไป trigger event อะไรสักอย่างก่อน มันถึงจะเปิดทางให้เหรอ เปิดยัง ไม่เปิดเอาละกู ผมต้องทำอะไร น่าจะตรงนี้ปะ ลองทุกสิ่งทุกอย่าง มันมีทางเข้าวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าได้เว้ย บันเทิงละ อ่ะเข้าไปหน่อย ฮัลโหลโอ้โหบ้านอีกแล้ว คิดว่าจะได้ออกมาแบบผจญโชคในป่าแบบชิวๆจริงๆก็ไม่คิดว่าจะชิวหรอกแต่ ขออยู่ในป่าได้ไหม อันนี้ memo sheet ระวังสัตว์ประหลาดที่อยู่ในป่าชิบหายละ ถ้าคุณเจอพวกเขาแล้วก็ใช้ไฟ เป็น memo ที่มีประโยชน์นะแต่ว่า <laughs> โอ้โห boss fight ไปเนี่ย ชิบหาย มีใครอยู่ไหม นี่ไงล่ะ เจอไฟซะไอ้ชาย แล้วไฟมีหมดไหม ไม่น่ามีหรอกนะ กด X ไว้ให้มั่นเลยอ้าว เฮ้ย ไม่ใช่ลูปใช่ไหม มันล็อก อันนี้เปิดให้ว่ะ โอ้ ไม่เอาคนนี้ไม่เอาเจ๊คนนี้ เข้าไปซ้ายกูไปขวามาดิ โอ้โหไปไม่ได้ใช่ไหมอ้าวได้นี่ว่ะ อ้าวบันเทิงแล้วกู อ้าว จุดไฟได้ไหมไม่ได้ ไม่มีเตือนไม่มีเตือนก่อนเข้าจริงเหรอพี่ครับโอเคต้อง รอดูน้องโดนกลืนกินนะครับผมโธ่เอ้ย แม่ บทจะไหลก็ไหลเข้าไปเลย อย่างไงดี ให้น้องเป็นไทยเถอะ นี่พี่ก็นานเกิน กว่าจะตัวดำทั้งตัวเนี่ย ยังกลืนอยู่ แต่เสียงเขาทำดีจริงๆนะต้องยอมรับ เสียงแบบโอ้ มอง โอเคเดี๋ยวแล้วเราไปเกิดตรงไหนวะเนี่ย ตรงนี้ อ๋อมาจุดไฟตรงนี้เลย จุดไฟใหม่ด้วยอะ มา แล้ว ป่านี้ก็เฮี้ยนเกิน ไปครับไปครับอย่ามายุ่งกับอ่ะเอ๊ะตัวนี้ขวางทางแน่เกือบแล้วกู เกือบเดินเข้าไปโดนละ อันนี้เข้าไม่ได้อ่ะอยาก save จังเลยไม่อยากเดินตามเจ้ไปเลย เขี่ยเอ้ยเจ้ เจ้อย่าไล่กู นี่ไง เสียงอะไรวะ ฮะ เสียงปิดประตูเหรอวะ อันนี้ เจอกุญแจชิบหายขากลับกู แวว ไม่มีนะ คงไม่ออกมาจากข้างป่าแล้วมากระทืบกันใช่ไหม อันนี้ warehouse เปิดแล้วอ้าว โอ้ my god แม่งดันได้ด้วย โอเค น่าจะมีให้ดันกล่องมาบังประตูนะดูทรงละไม่มีอย่างอื่นเลยอ่ะ ชิบหาย น่าจะโดนไล่มาจากสักทางหนึ่ง แล้วเราต้องวิ่งกลับมา เปล่าวะ ยังไม่โดนนะ เชี่ยตื่นเต้นว่ะ ตรงนี้ save 3ยังเก็บ save แรกไว้อยู่นะอาคิมิ ไม่ใช่ดิชื่อว่าอะไรวะลืม อ่ะเดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน ดูทรงแล้วน่าจะเป็นคนดีผมเชื่ออย่างนั้นนะ ชิบหายต้องไปไหนเนี่ย เอ๊ะ เอ้า ไม่มีอีเวนต์อะไรเกิดขึ้นเหรอ แบบเราไม่โดนไล่อะไรอย่างงี้เหรอ แล้วเอากล่องไว้ทำไมนี่ ถ้าตรงนี้ไปยากเลยนะไอ้ซอกเล็กๆเนี่ย ถ้าวิ่งติดน่าจะบันเทิง เดี๋ยวนะมีอะไรอยู่บนหลังคา รอยผุพังเฉยๆปะ โอเค น่าจะเอาลงมาไม่ได้ แล้วตรงนี้ ทางอื่นไปได้ปะ ไม่ได้วะ โอเค โอ้ยมันตื่นเต้นอะไรอย่างงี้นะ แล้วกูต้องไปไหนเนี่ยทางนี้ไปตายใช่ไหม ไปก็ตายสิ หรือตอไม้เมื่อกี้นี้มีอะไรลองดู เนี่ย ลงได้ปะ เอาลงได้นี่หว่า ฮึบ ได้ก็แย่แล้วลงไม่ได้ แล้วเสียงคืดคาดเมื่อกี้มีคืออะไรวะ ห้องนี้มีแค่นี้จริงเหรอ หลัง ข้างหลังนี่ไปไม่ได้ชิบหายละ ติดโอเคออกได้อยู่ ค้อน ไม่มีอะไรแล้วจริงเหรอ ไม่มีจริงจังว่ะเฮ้ยกูต้องไปไหนเนี่ย ตอนนี้ที่กลัวกับผีก็คือไม่รู้ว่าต้องไปไหนนะครับผม มันมีทางซอกแซกอะไรแถวนี้ไหม พ่อหนุ่มพ่อหลุนรู้ไหมต้องไปไหน ไม่มีอะไร หรืออันนี้มีต้องทำอะไรวะ ดันออกไปอ่ะได้ปะเฮ้ย อ๋อโอเคกูคิดมากเกินว่ะ อันนี้น่าจะดันลงไปไอ้ตรงนั้นปะที่มันลงไม่ได้อะ เดี๋ยวนะ ขอเช็คก่อน ถ้าดันอันนี้น่าจะได้มั้ง ลองดู ได้ก็แย่แล้วรี โอเคกล่องมาอยู่ตรงนี้ให้ อ่ะลองดันนี้ ได้วะ ได้ก็แย่ละ เอาใหม่เอาใหม่ ไอ้ตอไม้นี่แม่ง มา มันคือ just กล่องเลยใช่ไหม ดันงี้แล้วก็อ้อมไป ได้ปะวะ อ้าว เชี่ยไม่ได้ ถ้าดันลงมาล่ะไม่ได้ มีปัญหาการดันกล่อง <laughs> มันดันขึ้นบนได้จริงเหรอวะ เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ ขอสุยสักครู่นะ แค่นี้ไปได้ไหม หรือต้องดันลงล่างวะ อ่ะ ไม่รู้ว่าต้องดันไปไหน ดันลงไปก่อนแล้วกัน โอเคชัดเจนละกู เฮ้ย ต้องดันขึ้นบน โอเค โอเคมันอ้อมตรงนี้ได้ก็ว่าอยู่ไอ้หลืบนี้ โอ้เอ้ย อ้าว เอ้า เอ๊ะแล้วดันออกมาทำไมวะ Wait what
2,000 years later.
เอ๊ะอ้าว อ้าวทำไมรอบแรกมันดันมาไม่ได้วะ หรือกูดันผิดเหลี่ยม อ่ะเอาเป็นว่าก็ดันมาได้แล้วแม่งเอ้ย คิดว่าตอนแรกคิดว่าเกมบั๊กเลยนะ เกือบละเกือบไป resave แล้วกูมาทำไม ลิ้นพันเฉยกูมาทำไม ดันยาวเลยล่ะ เอ๊ะ ไอ้บนนี้มีอะไรปะวะอันนี้ไม่แน่ใจ เนี่ย ขึ้นได้วะ นี่มันเชือกนี่นะ ตอนแรกผมมองเป็นรอยแตกบนหลังคานะเป็นเชือกว่ะ เจอเชือก โอเค ผมว่ามีประเด็น save กัน <laughs> แม่งเอ๋ยชีวิต ดันกล่อง gaming คงไม่ต้องดันกลับใช่ไหม ขากลับไม่น่ามีอะไรหรอกมั้ง นะ เดี๋ยวเจ๊ผมดำมาชิบหาย นี่เชือกผูกไว้กับต้นไม้ใช่ไหม ฮึบ สวย แล้วก็ลงจริงๆโดดได้ปะวะ ถ้าเป็นตัวจิบิมันอาจจะดูภาพไม่ค่อยออกมันน่าจะสูงอยู่นะ โอ้โห จะโดนกระทืบไหม คิดว่าไง สวัสดีครับอันนี้อะไรอ่ะนี่มัน เป็นโทรศัพท์ของเอบิโกะ หรือว่าเอบิโกะจะอยู่แถวนี้กันนะ นี่ไงเอบิโกะ เอ๊ะ อะไรน่ะ ชิบหายโดนแน่ ไม่นะ โอ้โห เฮีย เฮียอาร์ตก็น่ากลัว เฮีย โอ้โห ขนลุกท่วมเลย ฝันเหลืองด้วย ชิบหายเฮ้ยอันนี้มันวิ่งให้อิงว่ะ อ้าวอ๋อ อ้าว นี่มันไม่ช่วยอะไรแน่ฉันต้องหาทางหนีฉันต้องหนีไปเรื่อยๆก่อนที่ฉันจะโดนฆ่า ฉันต้องทำอะไรบางอย่าง อันนี้ผมขยับไม่ได้นะอ้าว อ้าว ตายซะ เฮีย ตาย โอ้ my god เชี่ยน้องก็สู้อ่ะ อ้าว ผีก็โดนกระทืบได้นี่ว่ะ โอ้โหจมตีนเลย <laughs> ฉันทำมันไปแล้ว นี่มันตายหรือยังนะ น้องเอาตายเลยเหรอ โอ้โหดูน้องเดินเหนื่อย เฮียดักกระทืบอ่ะ เล่นมุมนี่หว่าน้องโคตรเอา อ้าวมาส่งแค่นี้อ่ะ ตายยัง อย่ามายุ่งกันอีกเลยได้โปรด แล้วสรุป เราไปเพื่อเอาโทรศัพท์อีบิโกะแค่นั้นเหรอ ปาโทถัง ไปลองไปอีกหน่อยแล้วกันนะ เสียเวลาไปกับการดันกล่องไปเยอะ เปิดหรือยัง ไม่เอา เดี๋ยวนะเช็คโทรศัพท์กัน อ้าวไม่มี แต่เราเก็บมาใช่ไหม เอ๊ะ หรือ เราไม่ได้เก็บมาหรอวะ อ๋อเลยต้องกลับไปทางเดิมเพราะว่าเราโดนไล่กระทืบมาก่อน ไปให้พ้นไปให้พ้น ไม่ อ้าวโดนสวนว่ะ ไม่ โอ้ my god หายใจ ช่วยด้วย หอบแหกๆอยู่ จะมีใครโอ้ my god โอ้ยปล่อยกูเธอ ภาพก็เลือนลางไป หืม อ้าว เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ว่าแล้ว เธอต้องเป็นคนดี อาคิมิเหรอ ทำไมเธอถึงทิ้ง ทำไมเธอถึงทิ้งฉันไว้ ได้โปรดอย่าทิ้งฉันไว้ ฉันต้องการที่จะช่วยเธอ อาคิมิ ทำไมแกถึงมาอยู่ที่นี่ ฉันมาเพื่อปลดปล่อยเธอจากคำสาป นี่แกกล้าขัดขวางฉันงั้นเหรอ เอาช ไม่ ไม่ จุดจุดจุด ได้โปรดปล่อยเธอไปเถอะ ได้โปรดออกจากร่างของเธอ Leave her body อ๋อโดนสิงอยู่เหรอ หืม เฮ้ เอบิโกะ อ้าว เอบิโกะ เกิดอะไรขึ้น เธอนั้นถูกควบคุม by ปีศาจ by ปีศาจด้วยนะโดยปีศาจ เหมือนกับแม่ของเธอ เอบิโกะเอบิโกะ แล้วคือถูกควบคุมปุ๊บแม่งแบบ รูปร่างรูปทรงนี่เปลี่ยนยับเลยนะ เอ๊ะ เอมิโกะ ชิโมโกะ เกิดอะไรขึ้นกับฉัน เอมิโกะตอนนี้เธอรู้สึกยังไงบ้างดีขึ้นหรือยัง ฉันจำได้ว่ามีสัตว์ประหลาด เอมิโกะ อิเซะเคียวโกะอันนี้แม่ แม่กับพ่อมาเลยว่ะ แม่พ่อ ลูกยังมีชีวิตอยู่ขอบคุณพระเจ้า แม่ หืม แล้วทำไมเขาโดนล่ะ หรือเราสร้างความชิบหาย โดนหมู่กันเลยเหรอ นี่มันไม่ใช่ความฝันเลยนะ แต่ทำไมถึงมีสัตว์ประหลาดมากมายขนาดนี้ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ฉันดีใจนะที่ทุกคนปลอดภัย ขอบคุณนะอาคิมิ แล้วก็ ฉันขอโทษ ฉันสงสัยในตัวเธอ จริงๆยังห้ามเชื่อใจนะตอนเนี้ยอย่าเพิ่งเชื่อใจ เพราะฉะนั้นได้โปรดอย่าทิ้งฉันไว้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ มันเพื่อตัวของเธอ เองด้วย พวกเราควรจะกลับไปที่หมู่บ้านให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เฮ้ ใครอ่ะ ตัวละครใหม่ ยูตะว่ะยูตะ โอ้โหเยี่ยม งานภาพมึง นี่ทุกคนโอเคไหม ใช่คิดว่านะ นี่นายรู้หรือเปล่าว่าเกิดอะไรขึ้นที่หมู่บ้านนี้กันแน่ ตอนนี้ทุกคนกำลังพูดถึงเรื่องนี้กันอยู่ ตอนนี้พวกเรานั้นใช้บ้านแห่งหนึ่งเป็นที่หลบภัยซึ่งครอบครัวเธอก็อยู่ที่นั่นเหมือนกัน จริงเหรอ ใช่ แล้วก็พวกเขาเป็นห่วงเธอมากเลยนะพวกเราควรจะไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ทุกคนในหมู่บ้านอยู่ที่นั่นงั้นเหรอ ไม่ จริงๆก็มีส่วนหนึ่งถูกฆ่าไป มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นมากมายแล้วก็ยังมีสัตว์ประหลาดป้วนเปี้ยนเต็มหมู่บ้านไปหมด แล้วที่บ้านหลบภัยนั้นปลอดภัยไหม มันควรจะปลอดภัยอะนะตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถ้าเป็นเคสนี้แล้วก็งั้นไปกันเถอะ โอเค กลับสู่หมู่บ้านโอ้โห ดีใจที่พวกเรามาถึงอย่างปลอดภัยนะ ไปพบกับคนอื่นดีกว่า โอ้โห ดูสร้างประกอบ <laughs> เดินกันสามหมู่ด้วยนะเดี๋ยวนะ คือ ไม่อะไม่ใช่ กูว่าต้องมีเรื่องแน่นอน ห้องพวกนี้ไม่เกี่ยวข้องสักห้องหนึ่ง โอเคมีจุด save ไหมยูตะ โอ้โหคนเต็มเลย ว่าไงหนุ่ม ห้องของเธออยู่ชั้น2อะนะ อยู่ข้างๆกับ banquet hall อยู่ถัดจาก banquet hall banquet hall นี่คืออะไรวะ โถงทางเดินหลักเหรอ ชิโมโกะ แม่พ่อ มันน่ากลัวมากเลย ขอบคุณพระเจ้า ฉันดีใจกับเธอด้วยนะชิโมโกะ แล้วก็แยกจาก ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไหนห้องกูเนี่ย อ๋ออยู่ห้องนี้ แล้วเพลงมันบิ้วอะไรเนี่ย ที่นี่ยังไม่ปลอดภัยดี ได้โปรดระวังตัวด้วย ผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน พวกเราจะมีชีวิตรอดต่อไปได้ไหมนะ อย่าพูดอย่างนั้นสิ แล้วเพลง พี่ก็ลันลาเกิน ฉันอยากไปห้องน้ำ แต่ว่ามันอยู่ไหนกันนะ <laughs> เพลงแม่งทำมาปั่นเกินอ่ะนี่ไงจุด save มีพี่โมฮอคอยู่ด้วย save 4ไปเลย โอเคก็สำหรับ Akemi tan ใน part ที่ 4 นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ ดูท่าน่าจะมีเรื่องว่ะ